สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาจีน by เหล่าซือเต๋า อ่าเราก็ยังอยู่กันในบทที่สามนะคะ แต่ว่าวันนี้นะเราจะเป็นครั้งสุดท้ายของบทที่สามกันแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ เหล่าซือเต๋านะ ขอให้เด็กๆนะคะ ทบทวนกับทบทวนคำศัพท์กับเหล่าซือเต๋าอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยการอ่านตามเหล่าซือเต๋านั่นเองนะคะอ่ะมาดูคำแรกนะคะ เย่เย่ เย่เย่คุณปู่ คำต่อไปนะคะเยื่อ เยื่อ พระจันทร์ คำต่อไป เย่จื่อ เย่จื่อใบไม้学习学习เรียน เอ่อ เอ่อ หู อ่านะคะเมื่อกี้เราทบทวนคำศัพท์กันเป็นอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันในวันนี้นะคะนั่นก็คือฝึกเขียนอักษรจีนนั่นเองนะอ่ะมาดูตัวแรกเมื่อกี้คือคำว่าเย่เย่ที่แปลว่าคุณปู่ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็ดูสิคะว่าเขามีวิธีการเขียนอย่างไรอ่าเขียนจากบนลงล่างเห็นไหมคะเห็นคลิปวิดีโอด้านซ้ายไหมด้านซ้ายมือของเด็กๆเลยที่มันอ่ามีตัวหนังสือกำลังขึ้นทีละขีดทีละขีดอะค่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าลำดับขีดนะคะการเขียนตัวอักษรจีน และเขาก็แยกเป็นตารางมาให้เด็กๆนะคะ แยกเป็นตารางแบบนี้มาให้เห็นไหมให้เด็กๆดูนะคะว่า มันแยกออกมาได้ขีดอะไรบ้างนะคะแล้วก็มารวมกันเป็น หนึ่งตัวแบบนี้นะอ่ะมาดูตัวที่สองคือคำว่าเยื่อที่แปลว่าเดือนหรือพระจันทร์ก็ได้นะคะเหมือนกันเลยเขาก็จะมีวิธีการลากเส้นไว้ให้นะคะแล้วก็เอามาประกอบกันประกอบการขีดทับกันไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นคำว่าเยื่อตัวนี้นั่นเองนะ อ่ะคำต่อไปนะคะนั่นก็คือ สี学习的สีอ่าเขียนง่ายมากอันนี้นะคะจะมีแค่สามขีดเท่านั้นอันเนี้ยหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็รวมกันมากลายเป็นคำนี้นั่นเองนะคะอามา เออคำสุดท้าย เออ นะคะเออที่แปลว่าหูเหมือนกันเลยนะเขาก็เอามาแต่ละขีดมารวมตัวกันนะแล้วก็กลายเป็นคำว่าเออขึ้นมานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ยี่สิบ เขียนไว้ให้เลยนะคะหน้าที่ ยี่สิบนั่นเองนะคะหน้าที่ยี่สิบนะเป็นหัวข้อฝึกเขียนและจำอ่ะเมื่อกี้นะคะเหล่าซือเต๋าบอกไปแล้วมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆสี่ตัวด้วยกันเนาะทีนี้เรามาดูอันสุดท้ายวิธีการเขียนกัน วิธีการเขียนนะคะ เด็กๆดู ขีดนะคะหนึ่งช่องเขาให้ให้มาแค่ไหนหนูก็เขียนไปแค่นั้นนะ อ่ะนี่ยกตัวอย่างให้นะคะ เขาเขียนสิ้นสุดแค่ตรงนี้ ไม่สวยเลยเดี๋ยวก่อนนะคะสองตัวนี้ไม่สวยเลยขอลบใหม่ก่อน อ่ะ อุ้ย นะคะเขาหยุดแค่ไหนหนูก็แค่นั้นหนึ่งช่องมีขีดเดียวหนูก็ใส่แค่หนึ่งขีดเท่านั้นแล้วช่องตรงนี้มันเหลือใช่ไหมคะเด็กๆไม่ต้องไปสนใจเลยก็ไม่ต้องทำนะเขาหยุดถึงแค่ตรงไหนหนูก็ทำแค่นั้น นะ เห็นไหมคะมันมันง่ายมากเลยนะงานในครั้งนี้ นี่ เห็นไหมคะเขาเขียนแค่ไหนหนูก็เขียนแค่นั้นพอเขามีห้าขีดหนูก็เขียนห้าขีดเขามีหกขีดหนูก็เขียนหกขีดแต่ถ้ามีขีดเดียวหนูก็เขียนขีดเดียวแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจช่องที่เหลือ นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูอันสุดท้ายกันเอาก็มันไม่ได้เป็นแยกขีดมาแล้วเราจะเขียนยังไงล่ะเราก็เขียนเป็นคำไปเลยไงคะอ่ะแต่มาดูก่อนว่าเขาเป็นประโยคอะไรนะคะเขาบอกว่า我爱学习อืม อ่านว่า我爱จำได้ไหมคะ学习我爱学习ตัวนี้นะคะประโยคนี้แปลว่าอะไรสัปดาห์ที่แล้วเราก็เพิ่งเรียนกันไป แปลว่าอะไรคะขอเสียงหน่อย แปลว่าฉัน ฉันอะไรคะ อุ้ยฉันชอบ เรียนหนังสือ อ่าฉันชอบเรียนหนังสือ นะ เหมือนกับเด็กๆทุกคนเลยเหราซือเต๋ารู้ว่า เด็กๆทุกคนนะคะ爱学习แต่ตอนนี้เราต้องเรียนกันผ่านหน้าจอไปก่อนนะ เมื่อโรงเรียนเปิดเทอมแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลว่าแล้วเราจะต่อจากเดิมได้ไหม เพราะเราเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะเราซือเต๋าจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ที่เราได้ เริ่มเรียนไปนะคะนะ แต่ถ้าสมมติว่าเทอมหน้าเรายังไม่สามารถเปิดได้จริงๆก็ไม่เป็นไร เนื้อหามันก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เนื้อหาบางมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ เราก็ไปเริ่มต้นใหม่จากของปสามก็ได้ แต่ว่าเนื้อหาในปสามบางคำศัพท์มันก็จะวนมาอยู่ในปสองอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราซือเต๋าเข้าใจในยุคโควิดนะ ในการเรียนโควิด แค่เราเจอกันอาทิตย์ละครั้งในโรงเรียนก็ว่าแย่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนาะ ไม่มีใครสามารถสอนแทนได้นะคะอ่ะมาดูวิธีการเขียนกัน ก็คือหนูก็เขียนเต็มไปเลยค่ะ我爱学อาจจะเขียนไม่สวยนะคะสี我爱学习อ่ะเดี๋ยวเราซื้อต่อขอเขียนคำว่า爱ใหม่ ไม่สวยจริงๆเลย 爱我爱学习ฉันรักชอบเรียนหนังสือฉันรักการเรียนหนังสือก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันวันนี้นะคะงานของเราก็จะมีแค่นี้ อุ้ยหมดเวลาพอดีเลยค่ะ อ่าการบ้านนะคะวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบนั่นเองนะคะเขียนแบบนี้เลยนะวิธีการเขียนเราซื้อเต่าบอกไปแล้วถ้าช่องไหนนะเขาเขียนแค่หนึ่งขีดหนูก็เขียนแค่หนึ่งขีดช่องไหนเขียนห้าขีดหนูก็เขียนห้าขีดนะสำหรับอาทิตย์นี้เราซื้อเต่าก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าพร้อมกับบทใหม่อ่าบทต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้นนะคะเรามาเจอกันได้สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อเต่าต้องขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะคะเซียเกอร์ชิงฉีเจียน